สวัสดีค่ะราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์กับคุณประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ พลังงานตัวตนหลักของราศีพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่อดทนค่ะ ก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองจริงๆ ชีวิตคือการต่อสู้นะคะ Ace of Swords นี่ก็คือหนึ่งมือค่ะที่ยื่นมาจากก้อนเมฆก็คือเหมือนโอกาสที่คุณได้รับเนี่ยค่ะ ก็คือหนึ่งดาบ แล้วมีมงกุฎก็คือคุณต้องเป็นนักต่อสู้ก่อนถึงจะได้รับชัยชนะ ถ้าเป็นตัวตนของราศีพิจิกก็คือคนที่ชอบให้โอกาสนะ แต่คุณต้องชัดเจนนะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ เก่งอะค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะด้วยตัวเองเลยนะคะ ข้อเสียก็คืออาจจะใจร้อนก็ได้ค่ะ หงุดหงิดง่ายอย่างเงี้ยนะคะ บางครั้งอะค่ะ มั่นใจจนเกินไปอะค่ะ อาจจะดูเหมือน ดุร้ายสำหรับคนรักหรือว่าคนรอบข้างแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็เป๊ะๆชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็รักใครรักจริงค่ะ บางครั้งในการที่พยายามเข้มแข็งเนี่ยค่ะ ทั้งๆที่ในใจก็หวั่นไหว อาจจะทำให้คุณเครียด เพราะการยึดหลัก ในชีวิตของตัวเองมากจนเกินไปก็ได้นะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าอยากจะรีแลกซ์นะ ที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องราวของการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ ของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ หรือไม่ก็ น่าจะไปรู้ความจริงบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ความเชื่อใจที่หมดไปแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะนะคะ ความลับที่ถูกเปิดเผยอะค่ะ ทำให้รู้สึกผิดหวังและไม่เชื่อใจ แม่หมอมองว่าถ้าคุณไม่ตัดสินใจในการที่ตัดความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการ อยากจะเคลียร์ค่ะ ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อราศีพิจิกบ้างนะคะ บางท่านนะคะเป็นรักทางไกลค่ะ ไพ่ของสองคทาก็คือเขาน่าจะกำลังคิดทบทวนอยู่นะคะ การเลือกที่ต้องตัดสินใจค่ะทำในสิ่งที่ถูกต้องและทุกอย่างสำคัญมากด้วย ทั้งสองคทาสองดาบก็คือการตัดสินใจไม่ได้ยังยอมรับความจริงไม่ได้นะคะ การไม่พร้อมที่จะปล่อยมือไปอะค่ะ แต่ก็ไม่สบายใจนะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยเปราะบางหรือว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอัพดาวค่ะการไม่รู้ใจของตัวเองมีปัญหาแต่ก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะคะ อะไรแบบเดิมๆบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะภาษาวัฒนธรรมระยะทางความแตกต่างในด้านของอายุหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างงี้ได้ด้วยนะคะหรือว่าไม่มีเวลาให้กันน่ะค่ะ เขายังรักยังผูกพันนะคะ คุณเป็นคนที่เขารักอะค่ะเป็นคนพิเศษสำหรับเขานะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะ น่าแปลกใจนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ค่ะจะมีการพูดการเคลียร์กันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ บางท่านนะคะมีโอกาสมีเรื่องของการสู่ขอแต่งงานได้ด้วยนะ หรือบางท่านนะคะก็ เป็นเรื่องน่ายินดีค่ะ เป็นข่าวดีนะคะ การกลับมาคืนดีแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ค่ะการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงก็กลับมาคืนดีกันนะ และดีกว่าเดิมด้วยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีพิจิกหน่อยนะคะ เขาสำนึกผิดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเขาขอโอกาสค่ะ เขาไม่สามารถที่จะทิ้งคุณไปได้หรือว่าปล่อยมือจากคุณได้เลยจริงๆ เขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ การกลับมาเพื่อขอโอกาสของคนรักนั่นเองนะคะ แล้วราศีพิจิกล่ะคะมีอะไรจะบอกคนรักบ้างคะ คุณเบื่อไม่เชื่อใจนะคะ เขาทำอะไรแบบว่าไม่ให้รู้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมานะคะ แต่ก็สุดท้ายแล้ว คุณก็ยังรักเขาอะค่ะ แล้วก็ยังให้โอกาสอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าต้องใช้เวลาค่ะ ในการที่จะต้อง กลับมาเรียนรู้หรือว่าเชื่อใจกันได้แบบจริงๆจังๆอะนะคะ ก็ใครที่ทะเลาะกันนะคะ ก็มีโอกาส กลับมานะคะ เพื่อทบทวนนะคะ แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ เป็นเหมือนการให้โอกาสค่ะ เหมือนการ เขาเรียกว่าอะไร สอบซ่อม เพื่อที่จะได้มีการประกาศผลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ต้องประคับประคองให้ดีค่ะ ความรักอาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนก็ได้นะคะ ก็คือการให้โอกาสในการที่ เหมือนการแก้ตัวการสอบซ่อมอะค่ะ ก็คือการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วจบลงใหม่นะคะ จบลงด้วยดีอย่างเงี้ยค่ะ กับการที่มากลับมาคืนดีแล้วไปต่อกันไม่ได้ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการปล่อยมือ แล้วต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีพิจิกหน่อยนะคะ ถ้าคิดจะให้โอกาสใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ แม่หมอมองว่าอดีตที่มันเป็นสัมภาระที่หนักอึ้งอะนะคะ ไม่มีประโยชน์ต่ออนาคตข้างหน้าหรือชีวิตเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องปล่อยวางก่อนอะนะคะ ไพ่บอกว่า พูดให้เยอะอะค่ะ ทำให้เยอะ แล้วก็ มีเสียงหัวเราะให้เยอะอะค่ะ plan step ต่อไปประคับประคองนะความสัมพันธ์นี้ค่ะ เราจะได้ plan ถึงอนาคตร่วมกันในการ plan เรื่องของบุตร เรื่องของ ความมั่นคงของความสัมพันธ์นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่เช้าวันใหม่ การได้รับชัยชนะ และบางท่านมีโอกาสแต่งงานได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจค่ะ ใช้เวลาของคุณนะคะ เวลาคือคำตอบจริงๆ เพื่อให้เรารู้ใจของกันและกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีพิจิกด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ คนโสดนะคะ คนโสดมีเสน่ห์มากเลยนะคะ เลเวอร์ขึ้นมา คนโสดมีเสน่ห์แล้วก็เริ่มเปิดใจแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะผิดหวังมากมายไปหมดเลย รู้สึกอึดอัดกดดันนะคะ ไม่พร้อมจะเปิดใจอะค่ะ ก็เป็นช่วงที่ คุณมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในอดีต แต่ว่ามันทำให้คุณเข้มแข็งในวันนี้ค่ะ อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของการไม่ไว้ใจหรือว่าการไม่เปิดใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้คุณพยายามที่จะเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้า พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ได้อะนะคะ ไปแบบช้าๆนะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าในครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ คนโสดราศีพิจิกนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะได้เริ่มต้นรักใหม่ไหมคะ มีเงินและก็มีดีนะคะ มีเสน่ห์ด้วยค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลนะคะ เพื่อนแนะนำหรือว่าการบังเอิญมาเจอกันนะคะ เจอในสถานที่ดีๆนะคะ คอร์สเรียนกิจกรรมสัมมนา หรือว่า ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นมังกรพฤษภกันนะคะ รักทางไกลอะค่ะ และยังมีโอกาสที่คนรักเก่าหวนกลับมาได้ด้วยนะคะ มีเสน่ห์มีคนคุยนะคะ แม่สิงห์ธนูนะ มีนกรกฎพิจิกได้ด้วยค่ะ แต่ที่แน่ๆแม่หมอมองว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยคล้ายๆกับคนเก่าเลยนะคะ เข้ามาหลายคนค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือคนเก่าด้วย เข้ามาแล้วดีไหมคะ เข้ามาแล้วชีวิตดีๆนะคะ มาเป็น partner มาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นคู่คิดอะค่ะ บางท่านนะคนเก่าขอโอกาสนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วย หรือว่าคนที่รักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่า มี ชอบเซอร์ไพรส์อะค่ะ ใจดีอบอุ่นนะคะ มีความก้าวหน้า มีความมั่นคงอะค่ะ มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะคะ อาจจะเป็นทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ได้ด้วย เป็นรักทางไกลนะ เขาจะพยายามที่จะ ทำให้คุณประหลาดใจอะค่ะ พยายามที่จะอยู่ข้างๆคุณ พยายามทำให้คุณเปิดใจหรือว่าเอาชนะใจคุณให้ได้อะนะคะ คนโสดอะค่ะ ใช้เวลาของคุณนะคะ แต่ที่แน่ๆ คนที่ดีๆเข้ามาแล้วค่ะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นเช้าวันใหม่อะค่ะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ มีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ คนรักอะค่ะ จะกลับเข้ามา คือชนะใจเขาอะนะคะ แล้วเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นคนใหม่อะค่ะ เขากำลังพยายามที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นั่นเองนะคะ มีโอกาสเป็นเนื้อคู่ได้ด้วยค่ะ โซเมทนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ เรียนรู้คนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆค่ะ ชีวิตก็เหมือนการเดินทางนี่แหละนะคะ บางท่านเป็นรักทางไกลนะ จะมีข่าวดีค่ะ บางท่านได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปอยู่ที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะเจอคนรักที่นั่นนะคะ มีข่าวดีอ่ะ มีโอกาสแต่งงานด้วยค่ะ ค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับราศีพิจิกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ